น้ำแป๊บนึง
สีตก
กินให้หมดชิ้นนะไม่หมด
ได้เลยพี่
ถ่ายรูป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 
ถ่ายต้นไม้ถ่ายดอกไม้กัน
ต้องเก็บไว้นะคะภาพสำคัญ
เขาไม่อยากถ่ายกับหัว
ไอ้ พี่ถ่ายสวยนะคะ
โอเค
ดอกไม้อะค่ะ อีแบดมึงกลับไปไป
น้ำหันมาหน่อยลูก
จาก Heavenly Smile นะคะ
โอเคค่ะ
หนูพูดดัง
จำสีรถไว้ละ
สีรถไปแล้ว
แกทำไม
รถใครวะ
แกจะขูดรถ
เฮ้ยแบ๊อย่าเพิ่งรอฉันด้วย
อย่าไปจอดใกล้
ไปด้วยกันเหรอ
ใช่
จินกา
งั้นแสดงว่าตัดถูกคันแล้วสินะ
ตัดอะไรวะ
เอาไม่
ตัดไฟเบรก
อยู่แม่งสายเบรกขาดจริงๆกูซวยอีกแล้ว
เดี๋ยว โทษนะคะ เอาเลยค่ะพี่จ้ะ
ขอถ่ายแล้วช่วยส่งมา
โอเคค่ะ
ทำไมพี่มดต้องชื่อว่าเอ็มอุ้มอะคะ
ชื่อลูกพี่
อ๋อ คนนึงชื่อเอ็มคนนึงชื่ออุ้มอ๋อ
ไก่ให้ไก่ถือให้ไก่
จ้ะ มา เอาวิวรดน้ำเนี่ยนะ
ไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเข้าไป
พี่เปิ้ล
หนึ่งสองสาม ตอนนี้
เกือบไม่ทันเลย
กล่องนี้ใครเอามากล่องนี้ใครเปิ้ลกล่องนี้ใคร โฟมเราเนี่ย โฟมด้วยเหรอเราอ่ะใส่มาเขาบอก
ใส่อะไรมาใส่
ขอบคุณค่ะลูกอายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ลูกคนโต14
โอ้ โตแล้วนี่
โตแล้ว <laughs> พี่อยากได้รูปดีๆผู้หญิงสองคนค่ะ
ผู้หญิงสองคนเลยอะคะ
แกวางขวดน้ำแดงลงได้รูปดีแน่นอน
ไว้วันหลังเอามา
มีแสบๆแบบนี้ไหมคะพี่
นะคนเล็กอะเหมือนอย่างนี้แหละ
คนเล็ก
จริงเห
คน
แขก
รอ
เล็กอะเหมือนอย่างนี้แหละเหมือนนั่งดูลูกคนเล็กอะ
ปวดหัวแน่เลย
ปวดหัวนะ ไปดิ
บ๊ายบาย นั่งเลยนั่งกัน ต้องปรึกษาแม่หนูแล้วค่ะเขาปวดหัวมากเลย หนูยังปวดหัวแทนแม่เลย
น้ำต้องย่อตัวนิดนึงลูก
อุ้ย แกล้งน้องเพื่อนเหรอ
โอเคหนึ่งสอง
แบดได้ยินนะ พี่กิ๊ฟฝากมา
ส้มเชงให้ฉันเหรอ
เฮงเฮงเฮง
มันเน่าวะเนี่ยเปียกเชียว
ลมเย็น
ไม่
<laughs> เอาลงก่อนอื่นเลย
โอ้โห
โดนแซะตลอด
เอาไว้ในรถก่อนได้ไหมอ่ะ ได้ เดี๋ยวน้ำมาปลากินรถ
มดกินปลา
ไม่
ไม่ถ่าย
แน่ให้มันแน่ใช่สิใช่สิเออ
จริงๆแล้วเป็นการแก้แค้นแบดแบดนะคะ คือ DM ไปหาแบดแบดว่าเดี๋ยวจะไปมหาลัย
แล้วมันไม่ไปค่ะท่านผู้ชม
ถ่ายรูปชุดคุยกัน
แล้วมันไม่ไปกับท่านผู้ชม
แล้วก็ปล่อยให้แบดแบดไป
ดีนะว่าเรียกเพื่อนมาด้วย
โอ้ยงอนงอนงอนโอ้ยเขาไม่ตื่นจริงอะเขาไม่ไหวอะ
ก็คุยกับเพื่อนแล้วล่ะ
ไปเถอะไปเลย
ไม่คาดหวังไงไม่
เดี๋ยวเราไปหาในเมืองก็ได้เอ้ยอ๋อแต่แบดแบดซ้อมวันที่7ตอนนี้เนาะ
นี่ถ่ายต่ออีกเหรอ
7แล้วก็วันไหนอีกอะ
กระเป๋าตักกระเป๋าพี่
ก็นี่ก็ไปด้วยกันไง นี่เดี๋ยวน้องก็กลับแล้ว
วันที่ 14 เขาจะกลับไปโคราชอะไปงานสุรานารีมิทยา รวมศิษย์เก่า
จะพาพี่ไปด้วยใช่ไหม
ต่อแต่งตัวสวยบอกเฉยๆ
ไม่เราต้องถ่ายผ้าแดงปะ
ผ้าแดงอะไรโรงเรียนเขา
ที่แกเคยเดินอ่ะที่เป็นพี่น้ำผ้าแดง
เฮ้ยพี่37472ป่ะ
อันไหนวะ
ไม่เคยดูคลิปแน่เลยอ่ะ
อะไรอะไร
พี่น้ำผ้าแดง
เออที่ผ้าสีแดง
อ๋ออ๋อไอเนี่ยเหรอทำไมจะไม่เคยดูเราจำได้ว่าฉัน
น้ำอยู่ถึงน้ำ
ร้อนมากเลยตอนนี้
ไปโคราชกี่วัน
ไม่รู้เลยหนูต้องดูตารางงานก่อนแต่หนูบอกเขาไปว่าถ้ามีงานจ้างหนูก็ไม่ไปแล้วงานนั้นนะ
ไปวันไหนนะ
ชัดเจน
14เหรอ
ออกจากบ้านไม่ได้แน่เลยอ่ะต้องรอลวงให้แม่มา
จะไปแล้วค่ะ
บาย
ต้องรอ
บ๊ายบายเจอกัน
ใช่สนามบินเย็นๆเนาะ
ไปไปไปละ
บาย
บายบาย
นิมนต์เลิกกินได้แล้วมันไม่อ้วนวันนี้หรอกพรุ่งนี้ถึงจะอ้วน
เปิดรถดิน้ำอร่อยนะ
กินไปเลยกินไปเลยองุ่นเหี่ยว
กินอันเดียวไหมล่ะ
เอาที่สบายใจคันนี้ไหมลูกคันนี้ไหมน้องน้ำทำงานทางการเลยค่ะ
เหนื่อยแล้ว
ยังไม่ได้พูด